เปิดภาพคลังอาวุธทหารกัมพูชา สมรภูมิภูมะเขือ ยึดอาวุธปืน ยุทโธปกรณ์จำนวน สิบเอ็ด รายการ ประกอบด้วย หนึ่ง อาวุธปืน เอ เค สี่สิบเจ็ด จำนวน สิบ กระบอก สอง อาวุธปืน เอ็ม สิบหก เอ สี่ จำนวน หนึ่ง กระบอก สาม อาวุธปืนกล อาร์ พี ดี จำนวน สาม กระบอก สี่ อาวุธปืน อาร์ พี จี จำนวน สาม กระบอก ห้า อาวุธปืน แอล จี ซี ขนาด สี่สิบ มิลลิเมตร จำนวน สอง กระบอก หก อาวุธปืน พี เอฟ แปดสิบเก้า เอฟ เอ อี จำนวน ห้า กระบอก เจ็ด อาวุธปืนพกตัวกาเรฟ จำนวน สอง กระบอก แปด อาวุธปืนปรส จำนวน สาม กระบอก เก้า อาวุธปืนปตอขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร จำนวน สอง กระบอก สิบ อาวุธปืนคอแปดสิบสอง จำนวน สาม กระบอก สิบเอ็ด อาวุธปืนคอหนึ่งร้อย จำนวน หนึ่ง กระบอก สิบสอง โดรน ดี เจ ไอ จำนวน หนึ่ง เครื่อง นอกจากนี้ยังพบโทรศัพท์มือถือให้เจ็ดเครื่อง ที่ทางทหารกัมพูชาชอบถ่ายในเวลาทำคลิปเมื่อเจอกับทหารไทยบริเวณแนวชายแดน ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ